เอาโอ้เรากินผักดีกว่า เอาพี่แว่น ตังเมา ไม่ดิกไปไหนแล้วอ่ะไม่ดิก จะเอาไหมนี่ไม่เดินไปให้มาเอาเอง เร็วเร็ว
เพื่อนเอาความมัน อันนี้เว้ย
<laughs> อยากได้ยังก็เอิญเอาเอิญเอา
อืม
ก็ยอมลุกมาเอาหน่อยสิ ลุกมาเอาเอง บอ มาเอาเอง อย่ามาหาใส่หมู เป็นหมาหยังมาใส่คนด้วย อ่ะดิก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 มาเอาลูกไหม ดิกมาทางนี้ลูก
ลงเนาะ
ดิกกี้มาทางนี้ เอา ให้อ้วนมาเอาแล้วนี่
อืมดุเนี่ย
มาเอาเอง
เอาเลยเว้ยดุเลยเว้ย
ไหน ไหนแบบนี้
ไม่อยากมาดีไร ดุเลยเว้ย
พอให้ดิกกี้นะ เดินมาเอานี่ เดินมา เร็วๆมันจะถึงแล้ว พี่ตัง อ่ะมาเอาเร็วๆ ตัง ไม่ได้ยังกินแล้วน่ะ มาเอาก็แล้วเด้อ <laughs> เอาแว่นเราเอาแว่นเรา ใครอยู่ใกล้ก็คนนั้นแน่ได้กิน
เอาไป
มาเอาเอง เร็วๆ ตัง เจอได้5 บาทนะเขากินเขาหรือเปล่า โอ้เนาะ ไม่มาเอามาเอาเอง มันจะถึงแล้วหนูก็เดินมาให้มันถึง เบิ้งมันนอนลงเบิ้งมันนอนลง
จะหาไปให้มัน
โอ้ยเนาะใช่มันขี่ขาดเนาะตังเนาะ โอ้ยคนผู้ชายก็ต้องยอมเนาะ ถอยเนี่ยลูก
อืม
ให้ไปหน่อยเออ เอา เอิ้นเอาเอิ้นเอาอยากกินกับบ่ยอมย่างมาเอาเนาะ พัดลมก็อยู่คนละทางเจ้าของก็อยู่คนละทางเอา คนอื่นเขายังมาเอากินเขาจะกินเขาก็ยังมาเอา ตัง แห่แหว่เอ้ย แบ่งให้น้องด้วย เอา กินเข้าไปพักนั่น กินผักบำรุงความอ้วน กินผักกันยังอ้วนอยู่ <laughs> กินผักกันยังอ้วน พอแล้ว ห้ามเรียก คนที่กินข้าวห้ามเอิ้น ห้ามเอิ้นเด้อ ห้ามตีกันเด้อยุ่มกันน่ะ
กินอีก
อะไรอ้วนอ้วนไปกินน้ำไป
กินอีก
นี่ฟังมันเรียกมันนี่แหละ ไม่มาเอาเอง ฉันไม่ยอมเธอแล้ว ไม่ฉันไม่ยอมเธอ เธออยากได้เธอก็มาเอาเองเออก็แค่นั้นมันก็จบเนาะ
<laughs> คัดเอาเขาบอกไปหาอีมาเองเว้ย
คัดเอาคัดเอา
ต้มน้ำ คัดเอาเว้ย
เอา ห่วยเว้ยเนาะแน่ล่วงแล้วน่ะ ตังมาเอาเองก็ได้เว้ยแค่นี้ก็บ่ย่างเอามาให้มนุษย์นี่ มนุษย์นี่คือใจร้ายกับตังจังซี่ นั่งลง พอแล้วนะเยอะเกินแล้วไม่เอา เยอะแล้วพอแล้ว พอแล้วหิวอะไรอีก ตังยายมา
อยากไปเอาขนมมันก็อยากไปอะฮะ
มันเรียกเราสิตอนนี้น่ะ เมื่อก่อนเราเรียกมันเดี๋ยวนี้มันเรียกเรา
นี่มันจะของมัน
โอ้ยไม่เดินออกไปให้มาแล้ว
ย่าบอกเอามาให้จะกินมาบัดเนี่ย เนี่ยเพื่อนร่างอ้วนของเธอ
ได้
น่ะน่ะ
มันจะเป็นยัง
อย่าเถียงยายเด้อ นะเถียงยายให้หนัง
ยายเนาะยังเนาะ
ใครบอกเถียงยาย
ไม่ว่าหายอยู่
ใครบอกเถียงยาย ยายว่าหยังหันนี่ ตังก็บ่ได้มันว่าเป็นคือยายว่าจักกะหน่อยอะตังก็ยังไปเอาเองขนมก็ได้ ทุกวันนี้ มันเถียงเก่งนะแว่นนะ นะแว่นนะ